ข้อสี่ยังเป็นน้ำไปแล้วบอกว่าไพเราะไงครับ ไพเราะไพเราะมันไม่ใช่น้ำไม่ใช่น้ำมิ้ม ได้หมดทุกศัพท์แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาแปลพร้อมกันนะครับกาโลอันว่าการนะแห่งทานกาโลนะเดี๋ยวก่อนนะกาโลอันว่าการทานัสสะแห่งทานอัคคสะ อันเลิศชเนหิอันชนทั้งหลายชินนะ ชินนะให้แล้วนะครับ พร้อมกันครับ1 2 3กาโล ครับทั้งหมดนี้ที่แปลไปเนี่ย <coughs> มันเป็นส่วนประกอบของการแปลบาลีนะ ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ไปทีละนิดทีละนิดเนี่ยถือว่าเป็นการ ขยับส่วนโครงสร้างของประโยคนั้นก็เหมือนกันทั้งหมดที่เราเรียนมาตั้งแต่ต้นการเดินประโยคก็ตั้งแต่ต้นแต่ถ้ามีประเภทนี้เข้ามาใส่ ซึ่งถ้าเปรียบเสมือนกับการขับรถ เวลาเราขับรถไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆไปเจอ รูปแบบปัจจัยที่เป็นแบบนี้ก็เรียกว่าไปเจอหลุมเจอบ่อเจอโคลนเจอตมทางลูกรังทางมันไม่เรียบ ทำให้เราต้องใช้ความระมัดระวังในการขับรถ นี้ก็เหมือนกันเราก็ต้องระมัดระวังในการแปลนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ออกนอกเส้นทาง แต่ก็อาจจะทำให้รถเราเสียได้ นะอาจจะทำให้รถเราเสียได้นะครับถ้าเราแปลไม่ได้รถเราก็เสีย อันนี้ก็เป็นเรื่องของตปัจจัยที่ สมาสกับกาลศัพท์นะครับ